ครับ สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับเนาะวันอาทิตย์ที่ 20โอ้วันอาทิตย์ที่ 1นะครับโอ้ แม่นบ่พี่น้อง วันอาทิตย์ที่ 31บ่ ครับเป็นวันอาทิตย์ที่ 31นี่พี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตาม ลาวพัฒนา ของปู่สมหวังเนาะครับเนาะ ครับ ครับเมื่อวันศุกร์เนาะครับเนาะวันศุกร์ที่ 29 ธันวาคม 66ครับลาวพัฒนาออก ครับ 577095ครับส่วนเลขล่างก็ออก 70เนาะพี่น้องเนาะ ครับมีผู้โชคผู้หมานบ่เนาะกับปู่สมหวังนะครับ ผู้เตรียมเอาหมึก <laughs> หมึกย่อยใส่ เลขเก้านะครับ ครับเลขติดบนล่างปูก็มี1 2 5 6 7 8 9นะครับ บ่มีแต่ศูนย์เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าจับคู่ตัวเน้นของปูนะครับเด้อ ปูเน้นให้59 86 97มาครับ ก็ปรากฏว่ามา95เข้าตัวกลับนะครับเนาะ ครับส่วนวิ่งรูดของปูนะครับวิ่งรูด5กับ9ครับมานำกันทั้งสองตัวเลย คือปู่สมหวังเนาะครับเนาะ โอ้ ว่ามันแตก3ตัวบ่มีเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอามื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่อยนะครับเนาะวันจันทร์เนาะครับ วันจันทร์ที่1นะครับ เปลี่ยนพศใหม่เลยเนาะพี่น้องเนาะ วันจันทร์ที่1มกราคมมค เปลี่ยนพศใหม่แล้ว2567เนาะพี่น้องเนาะโอ้ เป็นมั่วๆ เป็นทรงบริษัทเนาะพี่น้องเป็นไง สำนี้ก่อนนะครับเนาะ ลาวพัฒนาปู่สมหวัง บรรยากาศร่มดีพี่น้อง 3 4 5 6 7 9ครับ ครับส่วนจับคูนะครับเนาะปูจับคูแม่มานี่ 4 5 4 7 4 9ครับ 6 3 7 5 9 7นะครับ กับพี่เลข3ตัวเนาะ 4 9 7 7 4 9นะครับ ครับแถมเลข4ตัวน้ำพี่น้อง7 4 9 7ครับ4 7 4 9นะครับ เอาเลขวิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ครับวิ่งลูด ครับวิ่งลูด4กับ9นะครับ4กับ9มันกันบ่พี่น้อง ครับส่วนปูเน้นให้นะครับ49 97นะครับ ครับส่วนเลข2 3ตัว4ตัวปูเพิ่นบ่เน้นให้เนาะครับเนาะอย่างละ2หาง นะครับก็ถือว่าเน้นละ97กับ49นะครับ ครับเอาวันจันทร์เนาะครับเนาะวันจันทร์ที่1มกราคม2567นะครับ ลาวพัฒนาปู่สมหวังเนาะครับเนาะ ครับเลขติดบนล่างนะครับเด้อ3 4 5 6 7 9นะครับ ครับส่วนปูจับคู่ก็มี4 5 4 7 4 9 6 3 7 5 7 9เน้นที่49กับ79นะครับเนาะ ครับส่วนเลข3ตัวก็ตามนี้นะพี่น้อง ครับส่วนวิ่งรูด4กับ9เนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วงวดที่ผ่านมาก็เข้าตัวกลับเด้อพี่น้องเด้อ ปู่ให้มา59แต่ว่าเลขออก95เนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วมักชอบตัวใดก็อย่าลืมนะครับ กลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่สมหวังเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็ขออวยพรขอให้เข้าปังๆอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ซี่ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจพ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บใหญ่ใดความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับปีใหม่นี้ขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม